เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้ค่ะ เจ้าของรีโนเวทขายเองค่ะ เอื้ออาทรหัวทะเลสองเมืองโคราชค่ะ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ แอร์หนึ่งน้ำอุ่นหนึ่งฟรีโอนค่ะ ภายในเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดถ้าจองนะคะ เจ้าของบ้านฟรีโอนให้เลยค่ะ หลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ต่อเติมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ได้แก่ สอง ห้องนอนข้างบนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ หนึ่ง ห้องนอนข้างล่างค่ะ มีครัวเคาน์เตอร์ซิงค์ตัว L ให้นะคะ ฝ้าเล่นสเต็ปสูง สาม เมตรเลยนะคะ ดูแล้วไม่แออัดค่ะ โล่งโปร่งค่ะ หลังนี้ทำสไตล์โฮมออฟฟิศนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำงานมีออฟฟิศอยู่ที่บ้านนะคะ หรือทำเป็นห้องไลฟ์สดได้เลยค่ะ แยกสัดส่วนให้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้รีโนเวทใหม่หมดเลยค่ะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ใช้สีอย่างดีเลยค่ะ เกรดพรีเมียมเลยค่ะ ท่านใดอยากชมบ้านจริงนะคะ นัดมาปางล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ รบกวนนัดมาปางล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ อยากให้มาชมบ้านจริงก่อนค่ะ สวยมากเลยค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาที่ข้อความนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยค่ะ นัดชมล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ยินดีให้บริการและยินดีพาชมบ้านจริงได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมทักหามะปรางนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ